เขาเจ้าก็บ่ได้ขายดอก อันสูตรถีบโลงเขาเจ้าเอามาก็มี เออ เขาเจ้าให้มาก็10ปลายสุดผู้ใด เทิงอันเทิงจัวเทิงแม่ขาว สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเคลื่อน
พวกเสือนะ
ใส่หั่นแหละเนาะ <laughs> จอตันบ่ได้ใส่เกิบเด้อวะ
แต่บวชใหม่ไปแล้ว
โอ้ยใช้หอดใช้แต่ซื้อของยางของอันนั้น
ทงยางให้หยัง
เก็บเงินเก็บพี่
โอ้ยเขาเจ้าท่านได้หวาน
มันหวานไม่ได้เฮ้ยมันใกล้
จูงพุ่นละว่าจังหวาน
ลุงบัวอันนี้เป็นคนหวานนะ
มนุษย์เกิดมาแล้วจะต้องเฒ่าจะต้องแก่แล้วเจ็บตายอย่าไปมัวเมาหลายลาภยศสรรเสริญบ่เป็นของคงที่ ทำความดีเอาไว้อย่าประมาทในไว้ บ่เจ็บไข้บ่ทัน แก่ลงตัวลืมตายลงกายลืมแก่ ลงผัวเมียลืมพ่อแม่ วอนเพิ่นว่าให้เตือนให้เจ้าปล่อยวาง อันวางอันไว้นะหัวใจอย่าสิได้ดมดู อย่าได้ว่าแต่ของกูของกูมีแต่โลภแต่อยากได้หลายล้นก็บ่พอ
เอาน้ำซื้อซอยอะไรมันสิบ่เบิด
เอาหลอดเนี่ยติ
โอ้ย
เปลี่ยนได้บ่เฮ้ย
บอกได้เด็กเสืออะไรแล้ว เสือแล้ว
คนก็หลายสมควรเนาะ
เห็นอยู่วัด
อันบอกว่ากะทิลงนี่เดี๋ยวสอนยัง
บอกว่า คนให้เขาวัด
เออ
มึงกินก็ได้ ใครก็ยังบ่สน บ่เบิดกะไทยต้องไปต้องมัน มันเกี่ยวกันดอกน้ำกิน
เอาเมื่อเป็นกระซามได้อยู่ <laughs> เอาเมื่อเป็นกระซามได้อยู่
บ่ได้บ่ได้อันแต่อันนั้น
กระซามก็สิหายเนาะ
เฮ้ย ไปตอนบ่ได้
อันนี้โอ้ยเฮ้ยบ่ได้เด้ทั้งน่ะบ่ได้บ่ได้
ทั้งกูก็หาย กินกระดอกเบี้ยเนี่ยเขาจะว่า
บ่มันแพงมันแพง
พอได้เอาเมื่อคนนั้นได้จ่ายถังนี่
ทั้งกูก็บ่มีเขาจะพ่นกินยังกระดอกกระเบี้ยเบิดแล้วเอามาในไทยไม่ซี่
ผ้าไปกูแน่ จะหน่อยได้ย่างเมื่อนะ นี่นะ ขาวๆนั่นเลย
เป็นหยัง
เฮ้ยน้ำเปล่าด้วย น้ำยา เห็ดน้ำยาเห็ดน้ำยา
น้ำยาที่เจ้าคนไปแล้ว
บ่ได้เอา
เอา
ใส่กระซ้ำ
มีสองอย่างอยู่
ใส่กระซ้ำจะได้ลาย
บ่เด้นะกระซ้ำนะพี่
เนี่ยนะน้ำโดนะ
บ่เอาน้ำยา
ขาดจะบ้าบาโลกมันไทยนะ
ขาดจะได้ เนาะไม่ได้แล้วเนาะ
อย่าวี่ไปนั่นนั่นตี้กินเลย
ใส่กระยะ
ให้เดี๋ยวสูข้าวฮะมาพี่
ใช้เสียมากินเนี่ย
นี่ลุงบ้านนี่
ยังไง ไม่ได้เอา
เอา เอาโลด
เอาโลด เอาตัวนี้
มื้อหน้าย่องเนาะมื้อหน้าลงไปทางเดียวกันเนาะมื้อหน้า
เออขายบ่เบิดแล้วเอาทีมมากินเองบ่เออ
ต้องซีมเบิ่งก่อน
ว่าเออ
มันแสบดู
ตรวจสอบเบิดกูซีแล้ว
ยังอยู่
สีม่วง
ยังสีม่วง สีเขียวได้ผ่านแล้ว
สีเขียวนี่จาง
จางๆหน่อยหนึ่ง
สีเหลืองเด้
สีเหลืองนี่แซ่บ
ขายบ่ขาดเอาทีมมากินเองยังว่าอยาก
สีส้มครับสีแดงแซ่บ
เออสีชมกับสีแดงแซ่บ
กินเหล้าเมาใส่กันเลย เหล้ากับเหล้า
เบียร์เบียร์
คนก็หลายสมควรพี่น้อง ข้างวัดเนาะ อันนี้ก็สิเป็นวัดบ้านหนองแต้ แล้วก็อยู่ข้างวัดพี่น้อง
ฮะ ไปเอา